สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนหวยนะครับ ช่องหวยลาวทุกทุกท่านกันเลยนะครับเนาะเย่นะครับเนาะ มาแล้วนะครับสามตัวเนาะนะครับจำได้ว่ามาสามตัวครั้งสุดท้ายนี่น่าจะเป็นวันศุกร์เนาะศุกร์เหมือนกันเลยนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบ อ่าศุกร์ที่สิบเก้าหรือเปล่าสิบเก้าหรือยี่สิบของเดือนที่แล้วอ่าศุกร์ที่ยี่สิบนะครับของเดือนที่แล้วก็เข้าสามตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะนะครับเออนะครับสามตัวชอบเข้าวันศุกร์นะนั่นแหละวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันนะครับอ่ะมาถึงในงวดของวันจันทร์แล้วนะครับนั่นแหละก็ขอให้เฮงขอให้ปังกันนะครับก็พยายามดูในทุกๆคลิปนะครับจะได้เข้าใจนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนแล้วก็จะได้ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครกดไลค์ในคลิปนี้นะครับก็ใครถือหวยแน่นะครับใครถูกหวยบ้างก็นะนะครับก็ขอคนละคอมเมนต์หน่อยแสดงตัวโดยด่วนนะครับใครถูกหวยถึงเรียกแล้วก็ไปเฮ็ดบุญนำเด้อนะครับเนาะอ่ะนะครับใครวันหยุดมีเวลาไป เสริมดวงนะครับทำบุญก็นะครับก็แวะเวียนไปทำบุญเสริมดวงเสริมดวงกันได้นะครับเนาะซึ่งเรื่องแบบนี้นะครับใช่ว่าทุกคนจะถูกนะครับเนาะบางทีผมให้ไปเม็ดเดียวนะครับบางท่านก็ไม่ได้นำไปกลับนะครับเนาะโอ้ผมอยากสีวาตั้งใดนะครับเนาะอ่ะก็ตามดวงนะครับเนาะตามดวง สำหรับใครที่ซื้อไม่ถูกนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับไม่แน่งวดหน้าท่านอาจจะโชคดีถูกสามตัวตรงๆหรือสองตัวตรงๆหรือไม่แน่อาจจะถูกรางวัลใหญ่ถูกลอตเตอรี่หกตัวก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ในสูตรเนี้ยนะครับซึ่งในงวดที่แล้วสูตรนี้ก็เข้านะครับแล้วก็สูตรเนี้ยเนี่ยนะครับก็ไปชนกันนะครับกับในอีกในสูตรหนึ่งนะครับซึ่งชนกันในที่ในไม่กี่คู่แหละนะครับชนกันในสองคู่นะครับสำหรับในสูตรนี้ก็ใครนำไปจับนี่ก็โชคดีกันไปเนาะสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรไหนไปไม่ได้นะครับก็จะเป็นในสูตรที่นำวันเนาะนะครับมาจับเออนะครับก็นึกว่าจะหลุดนะครับเนาะนึกว่าลงสูตรไปปุ๊บนึกว่าจะหลุดปั๊บนะครับเนาะเหมือนหวยไทยนะครับยังไงหวยไทยฝากไว้ด้วยนะครับทั้งสองช่องเลยนะไปติดตามกันนะครับชัยดวงเฮงแล้วก็หวยเด็ดจัดไปนะครับเข้าไปแล้วก็เห็นคลิปนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับขอคนละคอมเมนต์ด้วยนะครับในที่ช่องชัยดวงเฮงแล้วก็หวยเด็ดจัดไปนะครับสองช่องนี้นะครับโดยเฉพาะชัยหวยเด็ดจัดไปนี่ในชุดโค้งสุดท้ายนี่เดี๋ยวนี้ดูกันนะครับแล้วก็ในเลขทูปเลขทูปลาวพัฒนาในงวดนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงนี่ ดูรายละเอียดกันในเพจเหมือนเดิมนะครับเพจชัยดวงเฮงนะเข้าไปกดถูกใจกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับในที่เพจอ่ะยังไงก็ไปดูในสูตรนี้กันได้เลยนะครับว่าจะไปชนกันกับในสูตรอื่นไหมนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับนั่นแหละนะครับเนาะไม่คิดว่าจะมาก็มาจนได้นะครับเนาะสำหรับในสูตรนี้เออนะครับก็เอาวันที่ออกนั่นแหละนะครับวันที่ออกที่จับมาบวกกันนะครับกับหวยที่ออกในงวดก่อนหน้านี้นะครับอ่ะนะครับยังไงก็ยินดีด้วยนะครับใครถูกหวยบ้าง ขอความรักคอมเมนต์ในนะครับก็ใครถูกกับสูตรนี้บ้างนั่นแหละสูตรนี้นะครับก็ไปชนกันกับในอีกสูตรหนึ่ง นะนะครับ ซึ่งเป็นในสูตรนี่แหละ ที่งวดที่แล้วเข้าบนล่างแต่งวดนี้อ่ะตรงนี้มันหลุดไปแต่เด่นศูนย์เด่นสามเนาะที่จับมาให้ นี่แหละ เนี่ยซึ่งก็ชนกันสองสูตรนี้ อืมก็มีแค่สองคู่เนาะที่ชนกันศูนย์อ่าสามหกกับศูนย์หกเนี่ย นั่นแหละที่ผมจับให้ไปเม็ดเดียวเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะในสูตรนี้แหละนะครับเนาะเพราะสูตรนี้เลยนะที่จับไปให้เม็ดเดียวนี่ อ่ะนั่นแหละยังไงก็ขอให้โชคดีขอให้สองสูตรเนี้ยนะครับมาชนกันอีกแล้วกันนะครับจะชนไม่ชนนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับนั่นแหละนะครับถ้าไม่รู้ว่าจะเอาในสูตรไหนเลขไหนนี่ก็รอในชุดสรุปก็ได้นะครับเนาะชุดสรุปก็ มีให้ดูกันนะครับ ก็ติดตามไว้นะครับก็อยากจะให้ดูในทุกๆคลิปนั่นแหละนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามให้ให้มาอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะหวยวันศุกร์เข้าสามตัวอีกแล้วนะครับเนาะศุกร์ก่อนนู้นเดือนที่แล้วนี่ก็เข้าสามตัวนะครับอ่ะก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันอีกแล้วกันเรามาดูในสูตรนี้กันก่อนนะครับซึ่งเผื่อท่านไหนเข้ามาดูใหม่นะในงวดที่แล้วนี่ได้มาได้ยังไงนะครับ ก็คือในงวดที่แล้วเนี่ยออกวันที่สิบเก้าศุกร์ที่สิบเก้าแล้วก็เอาเก้านี่แหละมาบวกกับในหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เก้าบวกกับเจ็ดเป็นสิบหก ก็ได้หกตัวนี้ อ่ะใครเข้ามาดูใหม่ก็ลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ เก้าบวกกับ เจ็ดเป็นสิบหกได้หกตัวนี้ เก้าบวกกับสี่ได้สิบสามก็ได้สามตัวนี้เก้าบวกกับเจ็ดก็เป็นสิบหกเหมือนเดิมอ่ะมันชนกันก็ตัดไปจะได้ไม่ต้องเยอะ นะครับแล้วก็จะเป็นเก้าบวกกับ หกก็จะเป็นห้านี่แหละได้เลขในชุดแรกนะครับ ส่วนชุดนี้ปากกาสีน้ำเงินนี้ได้มาได้อย่างไรนะครับก็คือนี่แหละ เก้านี่แหละเอาวันที่ออกนี่แหละมาเป็นตัวเด่นก็ได้เก้าตัวนี้ ศูนย์มาจากไหนก็คือ เก้าบวกในหลักแสนเนี่ยเก้าบวกกับหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นี่ เก้าบวกกับสี่ก็จะเป็นสามนี่ไล่มาก็จะได้ในตัวเด่น ได้ในในชุดนี้นะครับซึ่งผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นในที่ในหก สี่ หก สาม สี่ ห้านะครับ มาไหมครับ ก็ยังมานะครับมาเหมือนเดิมเนาะนะครับสำหรับ เออตัวเด่นตัวนี้เนี่ยเข้าเข้าทุกตัวเลยนะนะครับทั้งเด่นหกเด่นสามเด่นห้านะ ตัวนี้ก็เข้าในเด่นสามเนาะมีแค่ตรงเนี้ยที่ไม่มา ก็มาในที่ในหก แล้วก็สามเนาะจับสองชุดนี้เออถ้าจับชุดเดียวตรงนี้นี่ก็ก็มีโอกาสที่จะมาได้อีก นะก็ขอให้มาเหมือนมาแบบเนี้ยนะครับเหมือนเดิมแล้วกันนะครับซึ่งในงวดล่าสุดนี่ก็ออกในวันจันทร์ที่ยี่สิบสองนะครับ ซึ่งเท่าที่ผมย้อนไปเนี่ยในวันที่เพราะว่าเราเอาเลขท้ายเนาะ ของวันเนี่ยลองย้อนไปวันที่ยี่สิบสองเนี่ยอันนี้เป็นสิบสองเนาะ ซึ่งผมก็ย้อนไปดูในวันที่ห้าเนาะเนี่ยห้า อันนี้ก็ห้าเหมือนกันนะครับ ซึ่งในงวดนั้นก็มาห้าเนาะ ห้าก่อนนี้ก็มาห้ามาเจ็ดห้าเนาะนะครับแต่ตัวเจาะมันมันไม่ได้มันไม่ได้เจาะเข้าห้านะครับมันเจาะเข้ามาสี่สามนี่แต่มันมาบน นี่แต่มาบนนะครับมาในเด่นบน ดีไม่ดีนี่สามตัวนี่ห้าสี่สามเนาะ เออนะครับก็เลขเพิ่งออกไปเนี่ยเนาะ สามตัวเพิ่งออกไปนะเนี่ยห้าสี่สามเนี่ย เออกลับมาออกอีกแล้วนะครับเนี่ย นั่นแหละนะครับเนาะ เนี่ยอันนี้ก็มาบนเนี่ยห้าเนี่ยก็มาบน เก้าเนี่ยจับคู่ตัวเจาะนี้ก็มาบน ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดนี่สูตรนี้นี่ก็ก็ก็ต้องจับไปบนนะครับซึ่ง เหมือนเดิมเลยนะครับนำตัวสองนี่แหละนะวันที่ออกนี่แหละบวกกับหลักพันสองบวกกับหก ก็จะได้แปด สองบวกกับหลักพันหกก็จะได้แปด สองบวกกับหลักร้อยสามเป็นห้า สองบวกกับสี่ก็จะได้หก สองบวกกับห้าได้เจ็ด อ่า เลขสิบเลี่ยงอีกบ่เนาะงวดนี้นะครับ เนาะ ห้าหกเจ็ดแปด ได้เด่นในชุดแรกแล้วนะครับตัวที่จะมาจับนะครับ ตัวนี้ก็เอาวันที่ออกนั่นแหละ ก็จะเป็นสองเนาะสอง แล้วก็สองบวกกับหลักแสนนี่ สองบวกกับหกก็จะได้แปด สองบวกกับหกอีกก็จะเป็นแปดเนาะอ่าเพราะว่ามันชนกันแปดก็ตัดไปตัวหนึ่ง นี่ครับ ก็นี่แหละนะก็ได้ในอืม เลขฝั่งนี้ไม่ค่อยมีอืม ก็มีเลขชนกันเนาะ แต่ไม่มาตัวชนเนาะมาตัวที่มาตัวเดียวหรือว่าแปดจะไม่มาหรือว่าจะเป็นสอง หรือว่าแค่ในสองนะครับที่จะมา หรือไม่มันจะหลุดไปเลยก็ได้นะครับแต่ในตัวเด่นในชุดเนี้ยฝั่งเนี้ย ติดไว้ในเด่นบนแล้วกันนะครับเนาะ เนี่ยเพราะว่าในงวดสองเหมือนกันเนี่ยวันที่สิบสองเนี่ย ก็มาในตัวเด่นเด่นเก้าเนาะมาในเด่นเก้าเอหรือว่าวันงวดนี้เลขจะเบิ้ลหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเพราะว่าในครั้งนั้นมันก็ออกเรียงเหมือนกันห้าหกเจ็ด ครั้งเนี้ยจะเป็นเบิ้ลหรือเปล่าเนี่ยครับ จะเป็นเบิ้ลหกหกไหมเจ็ดเจ็ดไหม นะ ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดไหมนะครับ ในตัวในหลักร้อยเป็นเลขคี่อืมหลักร้อยเป็นเลขคี่ ทั้งห้ากับห้า มันก็ไม่ต้องจำเป็นเป็นเลขคี่ เป็นคู่ยังได้เลย คู่คี่ คี่คู่อ่าก็น่าจะเป็นในเลขคู่เนาะในหลักร้อยในงวดนี้ อ่ะก็เดี๋ยวผมลองจับตัวนี้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับเนาะ จับตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในแปดเนาะเออคิดว่าตรงนี้จะมาในหลักสิบเนาะอย่างงวดที่แล้วนี่ มาหลักหน่วยเฉยเลยนะครับ อ่ะเอาตัวนี้แหละเป็นหลักสิบนะถ้างั้น หก อ่าไม่ใช่ที่โอ้เขียนหกคือเก่านี่มันสีมาหกดีครับ ห้าหกเจ็ด แปดห้าหก เจ็ด อ่ะก็มีแค่สองกับแปดเนาะสองแปดสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดแปด ห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเนี่ย เออหรือว่ามันจะเป็นเบิ้ลที่แปดแปด เนาะ แปดแปดจะเป็นแปดแปดไหนอ่ะ สองแปดแปดเหลือสามตัว มันจะเป็นหกแปดแปด เอ๊แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเบิ้ลเป็นเลขคู่นะ ถ้าเบิ้ลนี่น่าจะเบิ้ลเป็นเลขคี่นะหรือเปล่า เลขคี่นี่ มีความสุขเนาะเออนะครับเนี่ยหัวเราห้าห้าเนี่ย หกห้าห้าแปดห้าห้านี่ อ่ะนี่แหละสามตัวลอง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 จับให้นะครับยังยังไม่ได้เน้นให้นะครับนี่แหละ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนางวดวันที่ยี่สิบสองเนี่ยเนี่ย วันที่ยี่สิบสองเนี่ยสองแปดหรือเปล่าเนี่ย เนาะ <laughs> เอาง่ายๆแบบนี้แหละนะครับเนาะ อ่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงในคลิปถัดไปเดี๋ยวลองมาดูนะครับมาดูมาจับชนกันกับในสูตรนี้แล้วกันนะครับเนาะที่ชนกันในสามหกเนาะ ก็ลองดูนะครับว่าเผื่อมันเลขมันจะชนกันนะครับอ่ะก็ลองแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปเลือกซื้อหวยลาวพัฒนากันได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับใครที่ถูกหวยนะครับงวดที่แล้วใครถูกสามตัวบ้างนะครับเออนะครับขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับใครถูกสามตัว นี่ ใครถูกสามตัวนะครับขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะครับเนาะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับถามมันเข้ามาเนาะนะครับอยากจะสนับสนุนช่องนี้ก็ตามนี้เลยนะครับเนาะกรุงไทยห้าเก้าสามศูนย์สามหนึ่งห้าห้าแปดสองนะครับเอาตามสะดวกเลยเด้อนะครับเนาะให้โอนมาเท่าไหร่นี่ก็ขอให้ได้กลับไปนะครับสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าแล้วกันนะครับเนาะ ก็ถือว่าเม็ดเดียวนี่ก็ยังคุ้มเหมือนเดิมนะงวดก่อนก็สองหนึ่ง งวดที่วันที่สิบเจ็ดนี่ให้ไปสองเจ็ดนะนะครับก็ไม่มานะมาแค่เจ็ดเม็ดเดียว นะครับแล้วก็งวดล่าสุดให้ไปหกสามนะนี่แหละก็เพราะในที่ในสูตรนี้แหละนะครับที่ มันชนกันนะครับก็เลยได้เน้นไปให้นะครับ หกสามสามหกนี่แหละ อ่ะนะครับดีไม่เอาศูนย์หกนะมีชนกันศูนย์หกด้วยนะนั่นแหละนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่มากก็น้อยนะครับหากในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนี่มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่ถูกหวยนี่ก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีไปทำบุญทำทานนะครับช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนเนาะนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับเนาะอ่ะนะครับขอให้เฮงๆรวยปังๆกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ